สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอังคารที่ 4 เมษายน 2023 เป็นวันอังคารในสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์นะครับในวันนี้เราจะ นำ บทอ่านหนังสือเรื่องพระจิตเจ้าโดยนักบุญบาซิลพระสังฆราชนะครับในหัวข้อบอกโดยการตายและการกลับคืนชีพเพียงครั้งเดียวโลกจึงได้รับความรอด ท่านนักบุญบาซิลก็ได้เขียนบรรยายไว้ว่า เมื่อมนุษยชาติได้เหินห่างจากพระเป็นเจ้าด้วยความไม่นอบน้อมเชื่อฟังพระผู้ไถ่ของเราได้ทรงมีแผนการจะยกเราขึ้นจากการพลาดพลั้งและนำเรากลับมามีมิตรภาพกับพระเป็นเจ้า เพื่อให้แผนการนี้สำเร็จรุ่ล่วงไปพระคริสต์เจ้าได้เสด็จมารับเนื้อหนัง ทรงแสดงพระวรสารเป็นหนทางชีวิต ได้ทรงรับทรมานสิ้นพระชนม์บนกางเขนทรงถูกฝังและทรงกลับคืนพระชนชีพจากบรรดาผู้ตายพระองค์ได้ทรงกระทำเช่นนี้ เพื่อเราทุกคนสามารถเอาตัวรอดโดยถือตามแบบอย่างของพระองค์และกู้สถานะเดิมของเราคืนมาคือการเป็นบุตรบุญธรรมของพระเจ้า เพื่อที่จะบรรลุถึงความศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ใช่ว่าเราต้องดำเนินชีวิตตามแบบอย่างพระคริสต์เจ้า คือเป็นคนอ่อนโยน สุภาพและอดทนเท่านั้นแต่เรายังต้องถือตามแบบอย่างในความตายของพระองค์ด้วยในการยึดถือพระคริสต์เจ้าเป็นแบบอย่างนี้ นักบุญเปาโลกล่าวว่า ท่านต้องเป็นเหมือนพระคริสต์เจ้าในความตายของพระองค์โดยมีความหวังว่าจะกลับคืนชีพจากความตายและเข้าสู่ชีวิตอย่างพระองค์ เราถือตามแบบอย่างความตายของพระคริสต์เจ้าโดยฝังตัวเรากับพระองค์ในศีลล้างบาปหากเราจะถามว่าการฝังตัวนี้หมายความว่าอะไร และมีหวังว่าจะได้รับ ผลประโยชน์อะไรขอตอบว่าก่อนอื่นการฝังตัวนี้ หมายความ ว่าตัดขาดจากวิถีชีวิตเดิมของเรา พระเยซูคริสต์เจ้าได้ตรัสว่ากิจการทั้งนี้จะสำเร็จ ไปไม่ได้นอกจากมนุษย์ต้องเกิดใหม่ และอีกนัยหนึ่งคือเราต้องเริ่มชีวิตใหม่และเราไม่สามารถทำได้สำเร็จจนกว่าเราจะได้ตัดขาดจากชีวิตเก่าอย่างสิ้นเชิง เมื่อนักวิ่งวิ่งถึงจุดที่ต้องหันหลังกลับในสนามแข่ง ก่อนจะสามารถหันหลังกลับตรงกันข้ามเราจะต้องหยุดชะงักนิดหน่อย เช่นเดียวกันเมื่อ ต้องการกลับเปลี่ยนชีวิต จำเป็นต้องมีการหยุดหรือความตายเป็นการแสดงว่าจบชีวิตเก่าและเริ่มชีวิตใหม่ การลงใต้บาดาลของเรา เกิดขึ้นเมื่อเราถือตามแบบอย่าง การฝังพระศพของพระคริสต์เจ้าด้วยศีลล้างบาปของเราร่างกายของผู้รับศีลล้างบาปอาจกล่าวได้ว่าถูกฝังในน้ำ หมายถึงการละทิ้งบาปของธรรมชาติที่ไม่ได้บังเกิดใหม่ ท่านอัครสาวกกล่าวว่าพิธีเข้าสุนัตที่ท่านได้รับมา ไม่เป็นการผ่าตัดที่สำเร็จด้วยมือของมนุษย์แต่เป็นการปลดเปลื้องธรรมชาติที่ไม่ได้เกิดใหม่อย่างสิ้นเชิงนี่เป็นการรับพิธีสุนัตที่พระคริสต์เจ้าประทานแก่เรา และสำเร็จบริบูรณ์ด้วยการฝังตัวเรากับพระองค์ในศีลล้างบาป ศีลล้างบาปชำระล้างวิญญาณของเราจากความแปดเปื้อนของความคิดและความโน้มเอียงทางโลก ผู้ประพันธ์เพลงสดุดีกล่าวว่า พระองค์ทรงชำระข้าพเจ้าและข้าพเจ้าจะสะอาดยิ่งกว่าหิมะ เรารับศีลล้างบาปที่ช่วยให้รอดนี้เพียงครั้งเดียวเพราะมีการตายครั้งเดียวและการกลับคืนชีพครั้งเดียวสำหรับความรอดของโลกและสัญลักษณ์ของสองสิ่งนี้คือ ศีลล้างบาปครับพี่น้อง นักบุญบราซิลได้เน้นสำคัญเลยถึง เรื่องศีลล้างบาป และเราก็รู้ว่าศีลล้างบาปนั้นก็เป็น ประตูบานแรกที่จะเปิดให้ชีวิตของเรานั้นเข้าไปใน บ้านของพระเป็นเจ้าเข้าไปในพระศาสนจักรมีส่วนอย่าง เต็มเปี่ยมในการเป็นบุตรของพระเป็นเจ้าเพราะฉะนั้น การรับศีลล้างบาปเพียงครั้งเดียวของเราเนี่ย ก็จะทำให้เราสามารถ ดำเนินชีวิตต่อไปเป็นคริสตชนเป็นบุตรของพระเป็นเจ้าแล้วก็ภายหลังเราก็รู้แล้วใน หลังจากพระเยซูทรงตั้งศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆแล้วพระองค์ก็ให้เราได้รับศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนั้นเพื่อเป็นเครื่องมือเพื่อเป็นหนทางเพื่อเป็นวิธีการที่จะประทานความช่วยเหลือประทานกำลังให้เราได้เจริญชีวิตแก้ไขปรับปรุงตนเองไม่ว่าจะเป็น ศีลอภัยบาปเราก็ทราบแล้วไปแก้บาปศีลมหาสนิทสำคัญที่สุดก็คือศีลมหาสนิทที่จะเป็น พระกายของพระองค์เองที่จะประทับอยู่กับชีวิตของเราในโลกนี้ในรูปปรากฏของปังและก็น้ำองุ่นนั้น หรือว่า ศีลกำลังที่จะ ให้เราซึ่งเป็นผู้ใหญ่แล้วได้มีกำลังที่เข้มแข็งในการคิดอ่านในการตัดสินใจมีมโนธรรมที่ดีมโนธรรมที่เหมาะสมในการเจริญชีวิตในแต่ละวัน หรือว่าแม้กระทั่งศีลแต่งงานเองก็ตามที่จะรวบหล่อหลอมรวมให้ชายและหญิงเป็นหนึ่งเดียวกันไม่ใช่ด้วยความ ต้องการซึ่งกันและกันแต่ว่าด้วยความรัก ด้วยความรักของพระเป็นเจ้า ด้วยความรักที่พร้อมที่จะมีชีวิตแก่กันและกันที่จะให้ชีวิตแก่กันและกันนะความรักที่ซื่อสัตย์ต่อกันและกันตลอดไปนะแล้วก็มีอีกใช่ไหมศีล เจิมคนป่วยหรือว่าศีลสมัยก่อนเรียกศีลทาสุดท้ายอะไรเนี่ยก็ ให้กำลังทั้งร่างกายและจิตใจที่จะเตรียมตัวของตนเองนั้นอย่างดีที่จะพบกับพระเป็นเจ้า หรือที่จะหายจากความเจ็บไข้ได้ป่วยก็ตาม เพราะฉะนั้นพี่น้องศีลล้างบาปจึงเป็นสิ่งสำคัญนะ เราตาย ต่อบาปเราตาย เพราะว่าเรา มีบาปมีอะไรต่างๆนั้น เมื่อศีลล้างบาปเราได้รับแล้วก็จะทำให้เรามีชีวิตและก็ดำเนินชีวิตต่อไปอย่างดีในโลกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องขอให้เราได้ระลึกนึกถึงเสมอทุกๆวันว่า เรา ได้รับความรักจากพระเจ้า เราได้รับการล้างชำระให้หมดสิ้น จากความผิดต่างๆแล้วนะเมื่อเรารับศีลล้างบาปแต่ว่าในความเป็นมนุษย์เมื่อเราโตเรามีความคิดอ่านอะไรแล้ว พระเป็นเจ้าให้อิสระเสรีเราและบางครั้งเราก็เลือกแล้วเราก็ทำผิดพลาดก็ต้องกลับใจต้องแก้ไข แล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือก็คือศีลศักดิ์สิทธิ์ต่างๆศีลอภัยบาปก็ตามศีลมหาสนิทก็ตามที่เราจะต้องเข้าไปแล้วก็ ทำให้ตัวเองนั้นได้กลับมาเป็นบุตรของพระเป็นเจ้าอีกครั้งหนึ่งด้วยความชื่นชมยินดี ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด